ด้วยนะครับ
ก็กราบสวัสดีครับผม
มาได้ครับ
วันนี้
เราอาจจะ
มีคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามาเที่ยวที่วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเป็นวัดดังอีกวัดหนึ่ง
ได้นะครับ คุณพี่ไป
วันนี้
พระวิหารเลย
บรรยากาศ
ประกาศแล้วก็คงจะ
คนเยอะนะครับ
คนที่
ด้านนี้ยังไม่มี
ขนาด
คนอยู่ด้านหลังนี่เยอะครับ
ให้แน่นอนเลยนะครับขอบคุณครับ
รถติดตลอดเลยนะครับผม
ประภัส
นี่เป็นด้านหน้าเนี่ยรถทยอยเข้ามานะครับ
ครัว ร่วมทำบุญด้วยอีก100 บาท
วันนี้เป็นวันที่30ธันวาคมนะครับ2566
ชนุพงษ์
เดี๋ยวเราจะ พาไปเดินดูรอบๆบริเวณของวัดพระสิงห์
100 บาท
ว่าเขามีอะไรบ้าง
อาวานโนและครอบครัว
อันนี้ก็เป็นร้านให้
ขอบคุณและอนุโมท
ทำสังฆทานได้นะครับผม
นาวง
มีดอกไม้ธูปเทียน
อีก100 บาทขอบคุณและอนุโมทนาคุณสุริศักดิ์พักริคุณวรากรมณีพันธ์100 บาท
โอ้อันนี้ก็น่าจะเก่าอยู่
นภพรนางสาว
ที่เป็นหอเจดีย์หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นหอระฆังเก่าหรือเปล่าไม่ค่อยรู้เหมือนกันของทางภาคเหนือเขา
200 บาทนะครับขอบคุณและ
ส่วนอันนี้ก็เป็น วัดด้านในที่เขาทำใหม่
100 บาทขอบคุณและอนุโมทนาคุณสารเสรีรัตน์100 บาทขอบคุณและอนุโมทนาร้อย
ป่ะตาย เอาอะไรป่ะ
ก่อนจันทไกร
เดี๋ยวจะทำก็ทำ
100 บาทครับ
เดี๋ยวพี่ต่ายเขา จะทำบุญนะครับผมไม่เป็นไร ผมก็จะถ่ายกันไปแบบเร็วๆแบบนี้แหละ
อนุโมทนาคุณมนจบคุณรัตนาราศียุควนิดาอีก120 บาทครับพี่น้องครับโอ้นี่พี่น้องมาร่วมทำบุญถวายทานมาสร้างทานบารมี
วันนี้ด้านในเขามีคนเยอะ คนมาทำบุญ มาเที่ยว
วันนี้เรามีผู้มีจิตศรัทธาจะถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรด้วยนะครับโอกาสนี้ก็ขอน้อมเรียน
คลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากนะครับผมจะถ่ายแบบเนี่ยเดินถ่ายแบบเรียวๆเลย
พระวิหารนี้ได้แล้วนะครับ
ให้ดูว่าภายในวัดเนี่ยเขาเป็นแบบไหน
ถวาย
มีอะไรบ้างที่เป็นความเก่าแก่ความสวยงามของวัด
งานประเพณีสงฆ์
แล้วการทำบุญของภาคเหนือเขาจะเป็นแบบไหนจะเหมือนภาคอื่นไหม
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขณะนี้ได้เวลาที่พระสงฆ์สามเณรท่านจะได้สวดถวายพรพระ
ไม่จริงๆไม่ต้องเอามาเผื่อเราก็ได้เพราะเราถือกล้องอยู่
และจะได้ ฉันภัตตาหารเพลในเวลา 11 นาฬิกานี้แล้วนะครับพี่น้องที่จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล
นี่ เราได้จุดดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับผมทั้งจะมีฝั่งนู้นก็มีนะครับเป็นร้านขายของ
ได้เชิญประเคน
อันนี้ก็จะเป็น
พระสงฆ์สามเณ บนอาสน์นี้เลยครับ
ต้องถอดรองเท้าไม่ตาย
พี่น้องมารับซองรับเป็นเจ้าภาพ
เขาถอดอ่ะ
มารับเป็นเจ้าภาพตอนนี้ได้เลยครับพี่น้องครับขอเชิญทุกท่านทุกคนนะคุณพี่ Yes okay good morning sir
ก็ ไหว้ดิบ นะครับผม
Where you come from?
ไม่ได้จุดดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
From Bangkok. Oh, thank you very much.
อันนี้เป็นครูบา
And you come to join in the marriage making ceremony.
เจ้าศรีวิชัยนะครับผม
Today I wish you a happy New Year.
เป็นพระขึ้นชื่อ
Thank you very much.
ของวัดพระสิงห์ของเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับ
เรามีพี่น้องจากชาวต่างประเทศนะครับแต่ท่านอยู่ที่กรุงเทพมหานครเดี๋ยวเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพนะคุณพี่ Hello. Yeah, you can sitting here. I would like to you offer to the monk and help after finish of the ceremony. You can
ก็ได้แล้ววาง
now. Okay, if I no problem. If you will give it to me there, I
ก็ตอนนี้ผมเดินมาถึงหน้าพระอารามนะครับ กฎของที่นี่นะครับผม
ในวันนี้นะครับในวันนี้ท่านเจ้าภาพ
แต่งชุดสุภาพนะครับ ขาสั้นไม่ใส่เกาะอกอะไรอย่างนี้ไม่ให้ใส่นะครับเสื้อกงเสื้อกล้ามนี้ไม่ให้ใส่เลยนะครับ
หลักในการถวายภัตตาหารเพล คุณประภาสี
ถ้าจะเข้าไปกราบข้างใน
จิตราชท่านมีจิตศรัทธา รับเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์
งั้นเดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปนะครับ
พระอารามได้บริจาคจตุปัจจัยเป็นจำนวนเงิน
เดี๋ยวผมถอดรองเท้ากันดีกว่า
7,200 บาทครับพี่น้องครับเป็นค่าภัตตาหารเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพระสงฆ์สามเณรจะได้เจริญพุทธมนต์พี่น้องที่นั่งอยู่ในพระวิหารในขณะที่ประกอบพิธีนี้
ตาย
มีจิตศรัทธาจะถวายจตุปัจจัย
ตาย เข้าไหมล่ะ เราก็ยังใส่เข้าเลย
แต่พระสงฆ์สามเณรที่นั่งท่านนั่งบนอาสน์นี้พี่น้องเตรียมปัจจัยใส่ซองไว้ได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้เชิญเดี๋ยวมาที่อาจารย์จะได้ประกาศชื่อ
มาเถอะเข้ามา ผมก็จะพาไปดูข้างในนะครับ
จะเชิญขึ้นมาถวายด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับครับบัดนี้ได้เวลาที่จะประกอบพิธีทางศาสนาแล้วขอเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและก็สมาทานศีลตามลำดับเชิญว่าพร้อมกันเลยนะครับ
ภายในของวัดพระสิงห์
อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเร
ภายในวัดนะครับผม
นะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวาก โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ก็หลังจากที่เราเข้ามาภายในแล้วนะครับ ของวัดพระสิงห์ ด้านในก็ เป็นแบบนี้ครับ วันนี้จะผู้คนจะเยอะหน่อย เพราะว่าวันนี้ มันจะเป็นวันใกล้วันปีใหม่ คนก็จะมาเที่ยว
สรณังคัจฉามิ
อันนี้นะครับ จะเป็นแบบทำ สะเดาะเคราะห์นะครับของวันอาทิตย์ นี่สะเดาะเคราะห์ของวันจันทร์
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ก็มีไล่ไปเรื่อยนะครับเขามีทำพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ด้านใน วันนี้คนเยอะครับผม อาจจะไปเข้าไปถ่ายอะไรด้านหน้าไม่ค่อยได้ครับ ถ่ายได้ไกลๆเพราะว่าก็เกรงใจเขาเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำบุญ สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะตัดคลิปออกไปถ่ายด้านนอก ก็ตอนนี้ผมได้กระทงสะเดาะเคราะห์มาแล้วนะครับ ใน ชายธงเนี่ยให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเรา แล้วก็เอามาจุด ที่ เขาจะสะเดาะเคราะห์เดี๋ยวจะมีพระเนี่ยเขาจะมาสวดสะเดาะเคราะห์ให้ตอนเย็น อันนี้ผมเกิดวันจันทร์ ผมก็จะใส่ไว้ที่วันจันทร์ ไว้อย่างนี้ วันจันทร์ของผมก็จะอยู่ตรงนี้ วันจันทร์ ก็ เดี๋ยวเรา จะว่าจะทำบุญ ใส่อันนี้อีก อย่างหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยครับผม
วัดพระสิงห์ในวันนี้ และขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญ คุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์
ก็ตอนนี้ออกมาจากวัด ออกมาจากภายในของหลวงพ่อโตในวัดพระสิงห์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านในต่อครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ภายในของวัดพระสิงห์นะครับผม โอ้ กล้องไม่ค่อยโฟกัส
Hombre, que tú no has visto un baño que te tengas que poner una chancla para entrar.
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน
Bueno, ahora a la oficina es la gente, siempre en la sabana.
นี่ภายใน อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์เก่าหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ ก่อนที่จะมามีโบสถ์ใหม่ นี่ด้านภายในนะครับ นี่มีหุ่นขี้ผึ้งของเกจิองค์ก่อนๆ ภายในก็ตกแต่งเป็นของล้านนาเลยนะครับผม นี่เป็นเจดีย์ มีพระแก้วมรกตจำลอง ข้างในมีพระประธานเป็นพระพุทธเล็กอยู่นะครับ อันนี้เป็นจิตรกรรม อ๋อ เป็นงานแกะสลักนะครับผม งานแกะสลัก ห้ามจับนะครับ เรามาเที่ยวมาชมนี่เราดูได้ อย่าจับนะครับ งานประตูก็ แกะเป็นรูป คล้ายๆพระนารายณ์นะครับผม อาจจะเป็นรูปสยามเทวาธิราชก็ได้ เป็นงานแกะนะครับ ประตู เดี๋ยวเราเดินไปต่อครับ ข้างในก็มีแค่นี้ นี่ก็เป็นรูปภาพสมัยก่อน อยู่ตามฝาผนัง อันนี้เป็นงานสงกรานต์ สมัยก่อนนะครับ โอ้อันนี้เป็นภาพประตูท่าแพสมัยก่อน ภายในก็มีเท่านี้ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไป ก็จุดต่อไปเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์ แสงจะเข้ากล้องนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นพระธาตุวัดพระสิงห์นะครับผม คล้ายๆเป็นสถูปเจดีย์ เก่านะครับแล้วเขาทาสี นี่ก็มีระฆัง ตลอดแนวเลยครับ นี่ก็จะเป็นสถูปเก่า สถูปเก่าวิหารเก่า อยู่ภายในวัดนะครับผม วันนี้น่าเก่าแก่นะครับผม ก็หลังจาก เมื่อกี้ดูพระธาตุ วัดพระสิงห์เสร็จอันนี้ก็จะมีวิหารน้อยนะครับผม อันนี้เป็นหลวงพ่อทันใจ แต่น่าจะเป็นจำลอง เพราะถ้าเป็นหลวงพ่อคงพ่อทันใจน่าจะอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำ เข้าไปดูด้านในหน่อยนึง ผมก็อาจจะไม่ได้เข้านะครับเพราะใส่รองเท้าผ้าใบ โอเคครับ ด้านนี้ก็จะเป็น สถานที่เจดีย์สถูปเก่า หรือถ้าเพื่อนๆ ท่านใดที่เคยมาแล้วรู้ว่าเป็นอะไรก็ พิมพ์บอกผมได้นะครับเพราะบางทีผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้ นี่ วันนี้นักท่องเที่ยวนี่เยอะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้า วิหารเก่านะครับผม นี่ก็จะเป็นด้านนอกละ ด้านนอก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนขายของแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินดูดีกว่าก่อนที่เราจะ จบคลิปเนาะ ดูเพลินๆนะครับ อันนี้จะเป็น วัตถุมงคล อันนี้ของวัดพระสิงห์ ที่เป็นเครื่องเงิน
สามนะ
นะครับผม
ที่จะขึ้นนะ นี่มันอยู่ที่ว่าจะขึ้นช่องไฟเท่ากับช่องแรกหรือจะขึ้น เลยไปเลย มันได้สองอย่าง
เครื่องเงิน นี่จะเป็นงานหัตถกรรม
ถ้าเลยถ้าขึ้นช่องไฟช่องถ้าตรงกับช่องแรกอันนี้แค่นี้ใช่ไหม
เป็นกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นงาน handmade แน่เลย
ค่ะ มันก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ เอา
handmade
ประกาศ
ส่วนอันนี้น่าจะเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าฝ้าย
เปลี่ยนแนว ที่เมืองจีน
ผ้า อันนี้กระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าใบละ10 บาทนะเป๋าตังค์ นี่เป็นร้านของเล่นนะครับเล็กๆน้อยๆของเล่น ที่ใครชอบสะสมตุ๊กตุ่นตุ๊กตา
ของที่ไม่เข้ากับวัดเลยครับ
<laughs>
มาจากไหนไม่รู้ครับตรงนี้
แต่ผมว่าน่ารักดีนะถ้าคนชอบสะสมนี่
ครับผม
เออ
ขอสะสมเลยละครับ
ใช่ มีพวงกุญแจ กุญแจช้าง โอ้นี่ถูกนะครับ5 บาท ที่มัดผม แต่ก็จะมีเสื้อผ้านะครับผมเข้ามาข้างในก็เจอของสะสมอีกครับ นี่ หุ่นยนต์ เล่น อันนี้ร้านข้าวหลามลุงเงินนะครับผม อยู่ในวัดพระสิงห์นะครับ
เจ้าเก่านะครับเจ้าเก่านะ
เจ้าเก่าหอหวานหอมมัน มาอุดหนุนลุงได้นะครับ
ปวดมือยาว
ลุงก็ขายมีเฉาก๊วยด้วยนะ นี่เฉาก๊วยโบราณ มีนมสด มีลอดช่อง ขนมจีนก็มีนะครับผม
ลืมใส่น้ำตาล เออเอามาแต่ปะ แต่ว่าน้องใส่น้ำตาล
ส่วนอันนี้ก็เป็นของกินเป็นไส้อั่วเป็นแหนม อันนี้ขนมหวาน หวาน เราก็ออกมาจากโซนขายของแล้วนะครับผม โซนขายของ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งกินอันนี้ก็บริเวณรอบวัดแล้ว เดี๋ยว ผมว่าคลิปนี้ผมจะจบเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานไปดูกันเพลินๆไป มีที่จอดรถ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมพามาตั้งแต่ เห็นตั้งแต่ภาพหน้าวัดนะครับ จนเดินอ้อม ไปบริเวณรอบวัด จนเข้ามา ใน วิหารใหญ่ ของ หลวงพ่อโต พระศรีสรรเพชรอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เดินเลาะๆๆไปจนข้างหลังไปเจอมี องค์เจดีย์ มีวิหารเก่า อะไรเก่าที่อยู่ด้านในเนี่ย จนเดินเลาะออกมาตลาด ที่ว่ามีของขายของที่ระลึก ถ้ายังไงท่านใดสนใจชอบ ก็มาเที่ยว ไปช่วยอุดหนุนสินค้าที่นี่มาทำบุญ เราคนไทย ยังไงผมก็ฝากขอบคุณนะครับที่ รับชมรับดูจนจบคลิป วันนี้ขอขอบคุณครับผม ลาไปก่อนครับ